ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกด้วยจ้ะแต่มื้อนี้ใส่หมูสับนำเทลงไปเลยจ้ะ น้ำปรุงเรียบร้อยเลยเด้อจ้าน้ำ ปรุงเครื่องเลยจ้าพริกป่น ข้าวคั่ว แป้งนัวหน่อยหนึ่ง ต้นหอมมะเขือเทศใส่มะเขือเทศนำ ซาวให้เข้ากันจ้า แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้าใส่หมูสับก็ได้ใส่หมูยอก็ได้ แต่ก็ต้มน้ำปลาร้าคือเก่าล่ะจ้า มักแบบใดก็ใส่เอาจ้าใส่กุ้งก็แซ่บ แต่ก็ต้มน้ำปลาร้ามาซาวเหมือนกัน ใส่พริกอีกหน่อยหนึ่ง ซิมกัน แซ่บจ้าแซ่บ
ครับคลิปนี้ก็ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกเลยครับใช้หมูนำนะครับหมูสับนำก็มีข้าวคั่ว ชูรสแล้วก็ พริกป่นครับ ก็บักเขือเขือครับบักเขือเทศหรือบักบักเล่นนี่แหละครับ แซ่บๆกับบ่าวภาสเด้อครับเด้อข้าวคั่วครับ ตื่นมาแล้ว อยากกินกำลังมาแรงครับข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกซาวน้ำปลาร้านี่นะครับมาเด้อ นะครับ กินนำบ่าวภาสเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับเด้อ วันนี้ก็ สิได้ไป กินเด้อครับเด้อ แซ่บๆครับ เต็มถาดเลยเด้อครับเด้อมา มากินนำบ่าวภาสเด้อครับเด้อ ของแท้ครับกำลังฮิตเด้อครับเด้อ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกซาวน้ำปลาร้าใส่หมูสับครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อครับเด้อทางต่างประเทศทางสปป.ลาวและก็ ในประเทศครับมากินนำบ่าวภาสพาเลาะเด้อครับเด้อมื้อนี้ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก ครับ สวัสดีครับอาครับบาดนี้ อาครับบาดนี้ อาครับกินนำบ่าวภาสเด้อบัดนี้เด้อ